สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาสอนเล่นกีตาร์ตีคอร์ดนะครับเพลงคำสอนของพ่อนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะ ถึงวันพ่อกันแล้วนะครับก็มาหัดเล่นเพลงที่เกี่ยวกับคำสอนของพ่อนะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด A minor นะครับ E minor E F G D minor และก็คอร์ด C นะครับ ปกติถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับต้อง ทาบกาโป้ไว้ที่ช่องสามนะครับ แล้วก็เล่นในคอร์ด ที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ เสียงก็จะตรงกับต้นฉบับนะครับใน คาโป้ช่องที่สามนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะมาสอนแบบไม่ต้องใช้กาโป้นะครับ เผื่อใครไม่มีกาโป้ ก็จะได้ฝึกตามได้นะครับ หลังจากฝึกเสร็จแล้วก็ ค่อยไปทาบกันนะครับ ถ้าเรา หัดเล่นได้แล้วค่อยไปทาบกันดูว่าเราจะ เอาสักช่องสองหรือว่าช่องหนึ่งหรือว่าช่องสามไม่ตรงกับต้นฉบับก็แล้วแต่ แล้วแต่เสียงของแต่ละคนนะครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ด A minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่เส้นสอง ช่องหนึ่ง นิ้วกลาง จับที่เส้นสี่ ช่องสองและก็นิ้วนาง จับที่ เส้น สาม ช่องสองครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด A minor คอร์ด E minor ใช้นิ้วนาง จับที่ เส้นสี่ ช่องสอง นิ้วกลางจับที่เส้นห้า ช่องสอง E minor เราจะจับแค่สองเส้นนะครับ อ่าอันนี้เป็น E minor คอร์ด E ใช้นิ้วนางจับที่ เส้นสี่ช่องสอง นิ้วกลางจับที่เส้นห้าช่องสอง และก็นิ้วชี้จับที่ เส้นสามช่องหนึ่งครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด E ครับ คอร์ด F นะครับคอร์ด F ใช้นิ้วชี้จับที่เส้นหนึ่งและสอง ที่ช่องหนึ่งนะครับ จับสองเส้นเลยนะครับ หนึ่งและสองที่ช่องหนึ่ง นิ้วกลางจับที่ เส้นสามช่องสอง นิ้วนางจับที่ เส้นห้า ช่องสามและก็นิ้วก้อย จับที่เส้นสี่ช่องสามครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด F นะครับสำหรับใครที่จับ คอร์ด F แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับแบบง่ายๆนะครับจับแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วชี้จับที่เส้นสองช่องหนึ่งนะครับ นิ้วกลางจับที่ เส้น สาม ช่องสองครับแล้วก็นิ้วนาง จับที่ เส้นสี่ช่องสามครับ อันนี้ใช้แทนคอร์ด F ได้นะครับ คอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้นหนึ่งช่องสามครับ นิ้วกลาง จับที่เส้นหกช่องสามครับ นิ้วชี้จับที่เส้นห้า ช่องสองครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังจับ แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับเฉพาะเส้นหนึ่ง ช่องสามเส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับ คอร์ด D minor เริ่มที่นิ้วนางจับที่ เส้นสองช่องสามครับ นิ้วกลาง จับที่เส้นสามช่องสองครับ และก็นิ้วชี้จับที่เส้นหนึ่งช่องหนึ่งครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด D minor นะครับ คอร์ด C เริ่มที่ นิ้วชี้จับที่เส้นสอง ช่องหนึ่งครับ นิ้วกลาง จับที่ เส้นสี่ ช่องสองครับ นิ้วนาง จับที่เส้นห้าช่องสามครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด C ครับ การตีคอร์ดในเพลงนี้หลักๆก็จะเป็น แบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือตีลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่าก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นครึ่งห้องนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับก็ให้ตัดลงขึ้นออก เหลือเฉพาะลงสองครั้งแล้วก็ เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง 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 ลงอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกเอ๋ยฟังคำของพ่อให้ดี พ่อเจ้าคนนี้บ่มีเงินทองสูงค่า อ่าอันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ใส่ลงขึ้นก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ และก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบเต็มห้องนะครับเต็มห้องก็คือตีลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเหมือนกันนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ใน การตีคอร์ดแบบเต็มห้องนี้ จะมีไม่เยอะนะครับจะมีแทรกเข้ามาเป็นบางช่วงนะครับ หลักๆก็จะเป็นแบบครึ่งห้อง จะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ไม่ค่อยมี มันจะเข้ามา คอร์ดเดียวแล้วก็กลับไปเป็น ครึ่งห้องเหมือนเดิม ซะส่วนใหญ่นะครับ เหมือน ลูกเอ๋ยฟังคำของพ่อให้ดี พ่อเจ้าคนนี้อ่าก็มันก็จะแทรกเข้ามา ตรงเนี้ย มาคอร์ดเดียวแล้วก็กลับไปเป็น ครึ่งห้องเหมือนเดิม จะประมาณนั้นนะครับถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับ เหลือเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราตีคอร์ดยังไง ตรงไหนบ้างนะครับเรามาฝึกกันไปทีละท่อนนะครับ เริ่มในท่อนแรกนะครับผมก็จะวนคอร์ดก่อนนะครับ วนคอร์ดเพื่อจะ หาคีย์ร้องแล้วก็ การวนคอร์ดมันก็จะคล้ายๆกับในเนื้อเพลงนะครับ มี A minor ครึ่งห้อง E minor ครึ่งห้อง แล้วต่อด้วย A minor เต็มห้อง แล้วมาต่อด้วย F ครึ่งห้องต่อด้วย G ครึ่งห้อง ต่อด้วย C ครึ่งห้อง แล้วก็มาจบด้วย G ตีลงทีเดียว ก่อนจะมา G ปกติเราจะใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดแต่ทีนี้ในคอร์ด C ผมจะใช้เป็นแบบ ตีลงไปครั้งเดียวแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ให้เราใส่เป็น ลงขึ้นลงขึ้น มันก็จะแน่นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ พอเราลงคอร์ด C ลงขึ้นลงขึ้นลง พอลงตีสุดท้ายเรามาลงที่คอร์ด G นะครับ คอร์ด C เราตีลงไปก่อนทีหนึ่ง แล้วก็ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็มาลงที่คอร์ด G ลง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว ดูตัวอย่างในท่อนที่เราวนคอร์ดก่อนจะร้องเพลงนะครับ รัก ของพ่อแล้วเรามาลงคอร์ด A minor ตรงคำว่ารักเลยนะครับ ตรงนี้จะเล่นเป็นครึ่งห้องซะส่วนใหญ่นะครับครึ่งห้องก็คือตีลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ตีเฉพาะลงสองครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด เดี๋ยวตรงไหนเป็นเต็มห้องผมจะบอกนะครับที่ไม่ได้บอกก็เป็นครึ่งห้องไปนะครับ เต็มห้องก็คือตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับหรือว่าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับ อ่าเรามาลงคอร์ด A minor ตรงคำว่ารักนะครับ รัก ของพ่อพ่อลง E minor ครับ พ่อนั้นยังปลูกฝัง ฝังลง A minor A minor เต็มห้องนะครับฝัง สอนลูกกี่ครั้งครั้งลงคอร์ด F นะครับครั้ง ลูกยังยังลงคอร์ด G ครับ ยังจดจำเสมอเสมอเหมอลงคอร์ด C คอร์ด C เต็มห้องนะครับเหมอ ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะนะลงคอร์ด E minor นะครับนะ ห้าธันวาไม่ได้ไปเจออ่า E minor ตรงคำว่าหนานี้ก็เต็มห้องเหมือนกันนะครับ คอร์ด C ตรงคำว่าเสมอเต็มห้องแล้วก็มา E minor ตรงคำว่าหนา เต็มห้องเหมือนกัน ห้าธันวาไม่ได้ไป ไปไปเจอ ลง A minor ตรงคำว่าไปตรงนี้จะตีครึ่งห้องนะครับ ไปเจอ ยังยังลงคอร์ด G นะครับ ยังฮักพ่ออยู่เด้อเด้อลง D minor นะครับ D minor ตีเต็มห้องนะครับ เด้อ แล้วก็ต่อด้วย D minor อีกห้องหนึ่งนะครับตรงนี้เป็น D minor สองห้องติดๆนะครับ เต็มห้องเหมือนกันเลยนะครับ เต็มห้องทั้งสองห้องนะครับ ไม่มีวันจางหายจ้างลงคอร์ด E นะครับคอร์ด E ก็ตีเต็มห้องเหมือนกันนะครับ ในท่อนนี้ก็จะเป็น เต็มห้อง ใช้หลายคอร์ดนะครับ ทันนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ รักของพ่อนั้นยังปลูกฝัง สอนลูกกี่ครั้ง ลูกยังจดจำเสมอ ขอโทษด้วยนะ ถ้าท่านว่าไม่ได้ไปเจอ ยังฮักพ่ออยู่เด้อ ไม่มีวันจางหาย พ่อแล้วก็มาลง A minor ตรงคำว่าพ่อนะครับ A minor ก็กลับมาเล่นแค่ครึ่งห้องนะครับ โอ้ สอนลูกลูกลง E minor ครับลูกตั้งแต่ยังน้อยน้อยลง A minor A minor ตีเต็มห้องนะครับตรงคำว่าน้อย น้อย อย่าได้ซ้ำออยซ้ำออยลงคอร์ด F นะครับ ออย ให้ใครใครลงคอร์ด G ครับใครต้องคอยเอาใจ เอาลงคอร์ด C คอร์ด C เต็มห้องนะครับ เอาใจ สิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนไม่ดี ดีลง E minor E minor ก็เต็มห้องนะครับ ดีลูกอย่าไปทำจงข้ามมันมันลง A minor ครับ A minor กลับมาครึ่งห้องนะครับมันไป เมื่อเจ้าเมื่อเจ้าเจ้าลงคอร์ด G ครับ เจ้าเติบโตวันใดได้ลงคอร์ด D minor ได้ลูกจะเข้าใจ ใจลงคอร์ด G ใจคำสอนที่ว่าที่ว่าลงคอร์ด C ตรงคำว่าที่ คอร์ด C จะตีเต็มห้องนะครับ ที่ว่า ลูกเอ๋ยแล้วไปต่อในท่อนลูกเอ๋ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ พ่อสอนลูกตั้งแต่ยังน้อย ลง A minor พร้อมกับคำว่าพ่อเลยนะครับ พ่ สอนลูกตั้งแต่ยังน้อย อย่าได้ซ้ำอ้อย ให้ใครต้องคอยเอาใจ สิ่งไหนไม่ดีลูกอย่าไปทำจงข้ามมันไป เมื่อเจ้าเติบโตวันใด ลูกจะเข้าใจคำสอนที่ว่า ลูกเอ๋ยเอ๋ยลงคอร์ด F นะครับในตอนนี้ ลงคอร์ด F ตรงคำว่าเอ๋ยเลยนะครับ ก็จะกลับมาครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ เอ๋ย ฟังคำคำลงคอร์ด G ครับ คำของพ่อให้ดี D ลง A minor ครับ A minor ตีเต็มห้องนะครับ ดี พ่อเจ้าคนนี้ นี่ลงคอร์ด F ครับ นี่บ่มีบ่มีมีลงคอร์ด G ครับมีเงินทองสูงค่าค่าลงคอร์ด C ครับคอร์ด C ตีเต็มห้องครับ พ่อเลือดอีสาน พ่อเลือดอีสานอีสานลง A minor ครับ A minor ตีเต็มห้องเหมือนกันครับ สารอาชีพการงานคือการทำนาหน้าลง D minor D minor กลับมาครึ่งห้องนะครับนา ลูกจงจงลงคอร์ด G ครับ จงตั้งใจศึกษาสาลงคอร์ด C ครับ สาให้มีวิชาชาลงคอร์ด G ชาเลี้ยงตัวเองเองลงคอร์ด C คอร์ด C ตีเต็มห้องนะครับเองได้ แล้วก็ต่อด้วย คอร์ด E นะครับ E ก็ตีเต็มห้องเหมือนกัน ไม่แล้วก็ไปต่อในอีกท่อนหนึ่งไม่เคยลืมคำที่พ่อสอน เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับท่อนลูกเอ๋ยก่อนนะครับ ลูกเอ๋ยฟังคำของพ่อให้ดี พ่อเจ้าคนนี้บ่มีเงินทองสูงค่า พ่อเลือดอีสานอาชีพการงานคือการทำนา ลูกจงตั้งใจศึกษาให้มีวิชาเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ เคยลืมอ่าเรามาลง A minor ตรงคำว่าไม่เลยนะครับ กลับมาครึ่งห้องนะครับไม่ เคยลืมลืมลงคอร์ด G ลืมคำที่พ่อพ่อลง A minor นะครับ A minor ตีเต็มห้องนะครับ พ่อสอน ไหว้พระก่อนนอนนอนลงคอร์ด F นะครับ นอนขอพรพรลงคอร์ด G พรให้พ่อ หลังจากคำว่าพ่อนะครับเราจะมาลงคอร์ด C มันจะอยู่ระหว่างคำว่าพ่อกับคำว่าสบายนะครับคอร์ด C ตีเต็มห้องนะครับ ขอพรให้พ่อ สบาย ลูกอยู่ทางนี้นี่ลง E minor E minor ก็ตีเต็มห้องนะครับ นี่จะเป็นคนดีให้พ่อภูมิภูมิลง A minor A minor กลับมาครึ่งห้องแล้วนะครับภูมิใจ ให้สมสมลงคอร์ด G ครับสมที่พ่อห่วงใยใยลง D minor ครับ ใยกลับบ้านวันใดได้ลงคอร์ด G ครับ ได้จะไปไหว้ ไหว้ลงคอร์ด C คอร์ด C ตีเต็มห้องนะครับตรงคำว่าไหว้ไหว้พ่อ แล้วก็ต่อคอร์ด C อีกห้องหนึ่งนะครับก่อนจะกลับไปซ้ำ จะไม่โซโล่นะครับ ตัดโซโล่ออกเราลงคอร์ด C แก้ เพิ่มคอร์ด C ไปอีกห้องหนึ่งแล้วก็กลับไปซ้ำเลยนะครับ ไหว้พ่อ ลูกเอ้ยอ่ะก็จะกลับไปซ้ำแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ ไม่เคยลืม ลง A minor พร้อมกับคำว่าไม่เลยนะครับ ไม่ เคยลืมคำที่พ่อสอน ไหว้พระก่อนนอนขอพรให้พ่อ สบาย ลูกอยู่ทางนี้จะเป็นคนดีให้พ่อภูมิใจ ให้สมที่พ่อห่วงใยกลับบ้านวันใด จะไปไหว้พ่อ ลูกเอ๋ยฟังคำของพ่อให้ดี อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้ ก็น่าจะฝึกกันได้นะครับ มันจะเปลี่ยนคอร์ดบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าตีคอร์ดแค่ครึ่งห้องนะครับ โอเคนะครับสำหรับคำสอนของพ่อนะครับก็ใกล้จะห้าธันวาแล้วนะครับ เพื่อจะ เอาไปหัดเล่นกัน ในวันที่ห้าธันวานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย